มาจ้า วันนี้เราจะพามาชมโครงการ The Charm English Style บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษหนึ่งเดียวในพิษณุโลก หลังนี้จะสามารถจอดรถได้ถึง 3 คันเลยนะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 163 ตารางเมตรค่ะ ส่วนประตูหน้าบ้านของเราเป็นระบบ Automation Door ค่ะ สามารถใส่รหัสหรือสแกนหน้าเข้าบ้านได้เลยนะคะ เข้ามาด้านในก็จะเจอกับโถงโล่งโปร่งมากเลยนะคะ ฝ้าสูงถึง3เมตร20เลย มุมตรงนี้ก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ ส่วนมุมตรงนี้เราก็เป็นมุมพักผ่อนได้นะคะ ต่อไปเราจะพามาชมห้องนอนที่ 1 นะคะ ห้องนอนที่ 1 กว้างมากเลย สามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุต มีหน้าต่างบานใหญ่เพื่อรับวิวธรรมชาติอีกด้วยค่ะ และห้องนอนที่ 1 ยังมีห้องน้ำในตัวอีกนะคะ ต่อไปเราจะพามาดูซักล้างหลังบ้านค่ะ ตรงนี้เขาเตรียมท่อไว้สำหรับเครื่องซักผ้าแล้วนะคะ ขอบอกว่าหลังนี้ที่ดินเริ่มต้น 82 ตารางวาเลย หากลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถติดตามได้ที่ TikTok The Charm เพจ Facebook The Charm หรือ Line at The Charm นะคะ หรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0836622959 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ